สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับคลิปนี้เป็นคลิปจากทางทีมงานนะครับได้ บันทึกคลิปเมื่อเช้านี้นะครับระดับน้ำชีนะครับแม่น้ำช่วงอำเภอมหาชนะชัยนะครับทีมงานเราก็ห่างหายกันไปนานนะครับทำชำนาญการเพิ่งเสร็จนะครับเดี๋ยวพบกับทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับ
สวัสดี เอฟ ซี นิคมออนทัวร์นะคะ ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะ วันนี้ ได้มีโอกาสขับรถผ่านสะพานข้ามแม่น้ำชีนะคะ ที่เชื่อมมาจากอำเภอราศีนะคะ มาจากตรงนี้จะเป็น มหาชนะชัยค่ะ ช่วงนี้มีน้ำขึ้นนะคะ น้ำปริมาณเยอะเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งที่น้ำไหลมาจาก จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ทางฝั่งพนมไพรแล้วก็อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะคะ มีน้ำขึ้นมี ชาวบ้านนะคะกำลังมาหาปลานะคะ ถ่ายภาพบรรยากาศมาให้ชมกันนะคะ เช้านี้ เ, เวลาประมาณเจ็ดโมงครึ่งนะคะ ลมเย็นๆค่ะ ตรงนี้ด้านข้างก็จะมีน้ำเอ่อนะคะ ตรงไปนะคะก็จะไปทาง คำเขื่อนแก้วนะคะ จะไปยโสไปร้อยเอ็ด ช่วงเช้าก็มีรถที่ สัญจรผ่านมาเรื่อยๆนะคะ ที่สะพาน ด้านหน้าก็จะเป็น ปั๊มปตทนะคะ ทางไปราศีสไลด์ค่ะ ตรงนี้เขาก็จะมีทำ พนังกั้นน้ำนะคะ ด้านนี้จะเป็นอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นน้ำที่จะไหลไปทาง อำเภอค้อวังนะคะ ค้อวังแล้วก็จะออกทางโน้นทางบนนะคะ บรรยากาศน้ำ น้ำมาเยอะทุกปีนะคะในช่วงนี้ มีชาวบ้านกำลังหาปลานะคะ
เป็นระดับแม่น้ำชีเช้าวันนี้นะครับทางทีมงานก็จอดรถเดินมา ถ่ายทำคลิปให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกันเลยนะครับวันนี้ขอขอบคุณทีมงานนะครับแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับนี่คือตอม่อ ขึ้นมาแล้วนะครับจะขยายถนนนะครับอีกไม่นานคงจะได้ วิ่งสะดวกสบายกันนะครับกับสะพานสี่เลนเลยทีนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้ผ่านมานะครับก็ ทีมงานก็เดินทางมาทำงานที่ยโสธรก็ มีโอกาสได้บันทึกคลิปนะครับวันนี้ก็ ส่งไปถึง เอฟ ซี ที่อยู่ทาง ยโสธรนะครับหรือว่าใครที่ผ่านสัญจรในเส้นนี้หรือว่าใคร เคยรับชมระดับน้ำชีกับ ทีมงานของเราที่เมื่อปีที่แล้วหรือว่าปีก่อนก็ได้ถ่ายทำมาให้ทุกปีนะครับปีนี้ งานค่อนข้างจะยุ่งนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาได้ลงถ่ายคลิปเท่าไหร่นะครับ ขอขอบคุณนะครับทีมงานของนิคมออนทัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่มารับชมคลิปนี้นะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ